ในวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเมนู GW แบ่งปัน กระดานข่าวนิรนามค่ะ กระดานข่าวนิรนามเป็นเมนูที่ใช้สำหรับการลงสอบถามข้อมูลทั่วไป หรือลงประกาศ โดยที่จะไม่ระบุนามของผู้เขียนกระดานข่าวค่ะ และข้อมูลที่บันทึกจากเมนูนี้ก็จะแสดงผลอยู่ทางด้านล่างของกล่องข้อความ ซึ่งจะสามารถตรวจสอบเนื้อหา และเวลาในการโพสต์ได้เท่านั้นค่ะ แต่จะไม่สามารถตรวจสอบผู้เขียนกระดานข่าวได้ค่ะ และถึงแม้จะเป็นโพสต์ที่ตนเองเป็นคนโพสต์ แต่จะไม่สามารถลบโพสต์ของตนเองได้ค่ะ โดยจะมีเพียง Master ID เท่านั้นที่จะสามารถลบโพสต์ในเมนูนี้ได้ค่ะ